จากการประกาศเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก และการขยายตัวของชุมชนเมืองระยอง ทำให้ตำบลทับมาเปลี่ยนจากตัน ต้องรับกับภาระค่าเก็บขนขยะ และกำจัดขยะมากกว่า สิบเจ็ด ล้านบาทต่อปี นอกจากนี้ยังพบปัญหามลพิษลดปริมาณขยะ ลดการ ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดโลก
ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานพิธีเปิด นวัตกรรมของการ บริหารจัดการที่เราทำที่ผ่านมา เป็นการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะขยะรีไซเคิลขยะทั้งหลายแหล่ทั้งหมดนะครับ ก็ผ่านกระบวนการมา ทำจนกว่าจะถึงน้ำเสีย ตามมา แถมยังไปวางไว้ข้างถนนตอนที่เรา ถนนปลอดถัง ขยะอินทรีย์นั้นอยู่ในถังถุงดำ สุนัข นะครับ
กดกดไลค์ให้หน่อยค่ะ
ขยะอินทรีย์นะคะในส่วนของตำบลทับมานะคะ
ขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ก็จะมีในส่วนของภาคเอกชนนะคะภาคประชาชนวันนี้เข้าร่วมนะ
เรียบร้อยนะคะ
ขอ big heart big mini heart ตรงตรงแก้มให้หน่อยค่ะ
จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเป็นนวัตกรรมใหม่ถือว่าเทศบาลตำบลทับมาถือว่าเป็นโครงการแรกเริ่มนะคะโครงการต่อยอดมาเรื่อยๆนะคะก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆให้ทุกคนได้รู้จักนะคะแล้วก็ถ้าทำได้จริงๆนะคะ
หรือแมลงทหารเสือดำแมลงแม่โจ้แมลงโปรตีน บี เอส เอฟ หรือแมลง บี เอส เอฟ นะครับเท่าที่ผมทราบมาแมลง บี เอส เอฟ น่าจะเป็นคำสามัญจากนี้ไปแล้วนะครับตัวเต็มวัยคล้ายตัวต่อเห็นไหมครับ โอ้ และที่สำคัญคือตัวแมลงชนิดนี้นะครับไม่
คนสามารถขายของฝากขายทำกับข้าวจากเบรกเงินเข้าคนที่มาขายวันนี้เดี๋ยวจะขอเชิญอาจารย์ได้พูดคุยสักเล็กน้อยก่อนไหมคะหรือว่า
ธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ขายอาหารสด ใครเคยไปแมคโครโลตัสบ้างครับยกมือหน่อย ใช้ประโยชน์จากขยะอาหาร ให้มาเป็นของที่สร้างมูลค่าหรือแม้กระทั่งลดต้นทุนให้กับเกษตรกรได้ วันนี้เนี่ยครับที่เรามาจัดอบรมร่วมกับเทศบาลตำบลทับมาต้องขอบคุณทางเทศบาลเนาะแล้วก็พันธมิตรที่สำคัญ ของเราก็คือสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การแมลงโปรตีน บี เอส เอฟ คืออะไร ประโยชน์ของมันคืออะไรและการเลี้ยงของมันยากง่ายแค่ไหนถามว่าเราต้องถ่ายทอดไปเพื่ออะไร ถ้านะครับมีคนที่ใช้ประโยชน์จาก เราใช้ประโยชน์จากมันได้ไหม นะครับนี่คือเหตุแล้วก็เป็นที่มา
อ่าดูใน
ใน
YouTube ดูในออนไลน์
ออนไลน์ใน YouTube นะคะโอเค
แล้วเราก็เพราะว่าอาหารไก่ไข่เนี่ยมัน เศษอาหารเนี่ยมัน
ค่ะ
จะมีอย่างอื่นปนมาด้วย แล้วโปรตีนมันต่ำ
ค่ะ อ๋อเศษอาหารที่เป็นอาหารเหลือทานจากในจานใช่ไหมคะ
ครับ อาหารจากร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
จากร้านอาหาร
ครับ
อ๋อแล้วก่อนที่พี่อดุลจะรู้จักว่า ซี พี Extra นะคะพันไมโครและโลตัสเนาะ
ครับ
เราสาเรายินดีนะคะมอบอาหารที่เราขายไม่หมดในแต่ละวันน่ะให้พี่เกษตรกรอย่างพี่อดุลค่ะเอาไปเลี้ยง บี เอส เอฟ ได้นะคะเอ่อ ก่อนหน้านี้พี่อดุลเลี้ยงน้อง บี เอส เอฟ ด้วยด้วยอาหารจากที่ไหนคะ
อ่าใช้ กากปาล์มฮะ
กากปาล์มอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
อ่า กากปาล์มอย่างเดียวซึ่ง กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ค่ะ
นะครับ กินได้หมดครับ
โอเค
อ่า และอาหารที่ทางโลตัสเขาทิ้งเนี่ยก็เป็นของที่มีคุณภาพนะครับ
ค่ะ
อ่าหนอนชอบมากและโปรตีนสูง
ค่ะ
อย่างวันนี้ที่เอามาโชว์ให้นี่ก็คือปลานิลตัวละหนึ่งกิโลซึ่งหมดอายุ
ว้าว อ่าฮะ
นะครับก็หนอนชอบกินกินแล้วจะโตเร็วนะฮะและไก่ชอบสัตว์ชอบมากชอบมากกว่าอาหาร
ค่ะ ค่ะ อ่ามากมากกว่าอาหารสำเร็จรูปใช่ไหมคะ
อาหาร ครับ มากกว่าอาหารสำเร็จรูป
ค่ะ
ค่ะการเลี้ยงแมลงเพื่อกำจัดขยะอินทรีย์นี่แหละท่านนายกก็เลยบอกอ๋อดีเหมือนกันนะคะถ้าเป็นถ้าเป็นวิธีการจัดการในรูปแบบใหม่เนาะซึ่งเมื่อวานได้ได้คุยกับทางวิทยากรจากเบโดนะคะท่านก็บอกว่าที่น้ำพองเนี่ย เอ่อแต่ละครัวเรือนเนี่ยเขาได้